ครับ
สวัสดีครับ
เห็นคุณย่าสั่งแอปเปิลมาทางอินเทอร์เน็ตอะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณย่าจะเอาแอปเปิลมาทำอะไรสเกลทราบไหมครับ
ครับ
ทราบทำอะไรครับ
ทำไว
ทำไวน์กินโอ้โหทำไวน์แอปเปิลนะครับสเกล
น์ เจ็ด
จะกินไหมครับไวน์แอปเปิลครับ
ไม่กิน
ไอ้กินนะครับเรา
เมา
เมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแอบดูย่ากันดีกว่านะครับไปไหมครับ
ครับ แต่เกลไม่ต้องชิมของย่าเพราะว่ามัน
มันจะเมาใช่ไหม
แบบเมา
เมาอ่ะทิมบ่อเลย
ครับ
ไปเราไปดูกันดีกว่าไป
ยุงบินวุ่นหมด สเกลระวังยุงนะลูกยุงลายด้วย
สเกลมาดูอะไรครับตรงนี้ครับสเกล
ตรงที่จะมาดูคุณย่าทำ
ช่วยย่า ล้างหน่อย
ทำอะไรครับ
ล้างแอปเปิ้ล
ด้วยจานแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเหรอโอ้โหช่วยกันล้างใหญ่เลย
นี่จกตรงนี้ออก
แอปเปิ้ลโอ้โห สีสวยน่ากินน่ะ
แต่เขาก็จะมา
สีไม่ได้
สีนะครับสั่งทางเน็ตมาทางเน็ตสีแดงแป๊ดนะครับ แต่พอได้มานะครับแอปเปิ้ลนะครับดูสีครับ โอ้โหแดงแดงนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ล้างแอปเปิ้ลนะครับแม่บ้านล้างแอปเปิ้ลอยู่เราจะมาดูกันว่าทำอะไรนะครับ หลังจากที่นำแอปเปิ้ลไปล้างกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ
เปลือกไม่ต้องปอกนะคะ
เปลือกไม่ต้องปอก
เพราะว่า วิตามินอยู่ที่เปลือก กลิ่นหอมก็อยู่ที่เปลือก
ครับ หลังจากที่นำแอปเปิลนะครับ หั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แม่บ้านก็จะเอาแอปเปิลที่หั่นแล้วมาใส่โถนะครับเพื่อเตรียมการปั่น ใส่แอปเปิลลงไปนะครับแล้วก็เติมน้ำลงไปให้ท่วม ไม่ต้องท่วมก็ได้นะครับ
ทำไมเติมก็ฝืดนะ
ถ้าไม่เติมแล้วมันก็จะฝืด
ย่าครับเราจะทำการอะไร
เราจะทำอย่างนี้กระทั่งหมด แล้วเดี๋ยวมาดูต่อไปนะคะว่าจะทำอะไรต่อ
ปั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ อันนี้คือแอปเปิลที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงครับ
เอาแอปเปิลลงไปต้ม น้ำเดือด
มาเสียงมา ตั้งน้ำทิ้งไปแล้วนะครับน้ำเดือดแล้วก็เอาแอปเปิลเทใส่ลงไป
ถอย
ที่ปั่นแล้วเทใส่ลงไปนะครับ
แอปเปิ้ล2 กิโล น้ำประมาณ4 ลิตร
แอปเปิ้ล2กิโลนะครับน้ำประมาณ4ลิตรนะครับ
4 ถึง 5 ลิตรได้ค่ะ
4 ถึง 5 ทีก็ได้
มีคนมาชมด้วยอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ วันนี้มาชมนี่เหรอครับ
ใช่ครับ
เราใส่แอปเปิ้ล2กิโลต่อน้ำกี่ลิตรนะครับ
4 ถึง
<laughs> ยิ้มอย่างเดียวนะครับตอนนี้
เราจะต้มทิ้งไว้ประมาณ15 ถึง 20 นาที
ต้มทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับไฟ
ปานกลาง
ปานกลางนะครับ ครับหลังจากที่
ประมาณ
แอปเปิลที่ปั่นแล้วมาต้มเดือดแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลทรายไป1กิโลกรัมนะครับ
1 กิโลครึ่ง
1กิโลครึ่ง
อันนี้1 กิโลแล้วนะคะ
อันนี้1กิโลใส่ลงไป
แล้วใส่อีกประมาณครึ่งกิโล
ใส่น้ำตาลไว้เพื่ออะไร
ถ้าชอบออกหวานก็ใส่มากกว่านี้ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบหวาน มากเราก็ใส่ประมาณกิโลครึ่งต่อน้ำ4 ถึง 5 ลิตรนะคะ
จะไม่ถึงยากถึงใจมาก
ครึ่งกิโล เพราะชอบหวานหน่อยๆค่ะ
จำ
แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย
ปู่ชอบหวานไหม
เนาะ
ไม่ชอบครับ
คนให้น้ำตาลละลายนะคะ
ถ้าไม่ชอบหวานก็ใช้น้ำตาลทรายกิโลครึ่งประมาณนะครับถ้าชอบหวานก็ใส่มากไปกว่านั้น
เพิ่มไปอีกสักขีดหนึ่ง 2 ขีด
เพิ่มมาอีกขีดหนึ่งสองขีดนะครับ คนไปนะครับให้น้ำตาลทรายละลาย เร่งไฟนิดนึง หลังจากที่ ต้มเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ให้เย็น แล้วเรามาดูกันนะครับขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราต้มน้ำแอปเปิลนะครับ ทิ้งไว้ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะครับทีนี้แม่บ้านผมก็จะเอามากรองนะครับใส่ขวดภาชนะ
เพื่อเอา เนื้อแอปเปิ้ลออก
เพื่อเอาเนื้อแอปเปิลออกเอาแต่น้ำนะครับ
แล้วเราก็ทำไมคะลวก ภาชนะ
ก่อนที่เราจะ ใส่ในภาชนะนี้นะครับเราต้องเอาภาชนะที่ไปลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ
ฆ่าเชื้อโรคค่ะ
ฆ่าเชื้อโรคก่อนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกรวย
แม้กระทั่งกรวยแม้กระทั่ง กระบวยอะไร
กระบวยอะไรนะครับ
ลวกหมดค่ะ โอเคค่ะเนี่ย
โอเคนะครับตอนนี้ย่าก็จะตักใส่แล้ว หลังจากที่เรากรองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำแอปเปิลก็เริ่มเย็นนะครับ ลองเอามือจับดู เริ่มเย็นแล้วทีนี้ ย่าก็ทำอะไรนะ
ปลุกยีสต์ก่อนค่
จะปลู
ปลุกยีสต์นะ
ะ
กอี
ครับย่าทำการปลุกยีสต์นะครับ
เราก็เอายีสต์เนี่ยใส่ลงไปใน น้ำแอปเปิ้ลนะคะ เดี๋ยว ปลุกยีสต์
จะเอ๋ ใส่น้ำตาลไหม
แต่ถ้า เราก็เอาน้ำแอปเปิ้ลที่เราต้มนะคะแยกออกมา แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไป น้ำ 4-5 ลิตรเนี่ยเราจะใช้ยีสต์ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะเราชอบแรงค่ะ
ใครชอบเป่า เจ้าเป่าด่ะ เป่า
ใครชอบเมาล่ะ
ปู่ไง
ปูไก่ชอบเมา แต
1 ช้อนโต๊ะนะคะใส่
่ชอบให้
ใส่ยีสต์ลงไปนะครับ1
ลงไป
ผีจอยก็
ช้อนโต๊ะ
ถ้าอยากกินอีกเยอะก็ใส่เยอะ
แจมได้ตลอดนะครับคนคนนี้นะ
เสร็จแล้วก็
จะเอ๋
<laughs>
เอาตะเกียบนะคะ
พอเทยีสต์ลงไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้
คน คนนิดนึง
ตะเกียบคนครับ
ตะเกียบหรืออะไรก็ได้ค่ะ แต่ต้องทำความสะอาดก่อนนะคะโดยการลวกน้ำร้อน จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องลวกน้ำร้อนก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อโรค ก็อาจจะทำให้เราท้องเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากท้องเสียก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเอามาใช้ทำเนี่ยเราต้องลวกน้ำร้อนก่อน พอเรา คนแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ
เมื่อคนเสร็จแล้วนะครับตั้งทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ
เดี๋ยวมาดูนะคะหลังจากที่เราตั้งไว้ 5-10 นาทีมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง
ดูนะครับตอนนี้ เป็นอย่างนี้นะครับจากนี้
เราก็หาอะไร
5 นาทีผ่านไป
เราลองเอามือนะคะจับ ที่ โหลหรือ ที่ถังปลุก ทำไมเราต้องปลุกยีสต์ข้างนอกเพราะว่าเราอยากรู้ว่ายีสต์เนี่ยเขา ยีสต์เนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่ไหมถ้าเขาตายหรือไม่มีชีวิตอยู่แล้วมันจะไม่ขึ้นฟูลักษณะนี้นะคะจะเป็นฟองฟูอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเอายีสต์ตัวนี้ลงไปในไวน์แอปเปิ้ล นะคะทำไมต้องใส่ยีสต์ก็ให้เกิดกระบวนการนะคะ เขาเนี่ยจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับน้ำแอปเปิ้ลที่มีน้ำตาลอยู่ในนี้ยีสต์ก็จะกินน้ำตาลในนี้แล้วก็คายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะทำให้เกิดแอลกอฮอล์ นะหรือให้เกิด เป็นไวน์ที่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ เดี๋ยวเราจะลอง ใส่ยีสต์ลงไปเลยนะคะทั้งหมดเลยค่ะเทลงไปเลย ทีนี้ถ้าใครปลุกยีสต์แล้วไม่เกิดฟองแบบนี้นะคะ ให้สังเกตได้เลยว่ายีสต์ของคุณหมดคุณภาพค่ะ แต่นี้พอดีวันนี้ย่าซื้อมาใหม่นะคะ ก็เลยได้ผลชัดเจนเลย ทีนี้เราก็เทลงไปทั้งหมด นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเขย่า ให้เข้ากันกับน้ำแอปเปิ้ลเรา นะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ แล้วก็ยกมาเขย่าเขย่าเขย่าอย่างนี้ ให้น้ำแอปเปิ้ลมันไม่ต้องให้เห็นหน้าย่า วันนี้ย่าอาบน้ำแล้วนะคะ ขาวโบ๊ะ ทีนี้พอเราเขย่าเสร็จเรียบร้อย นะ เราก็ ใช้ฝาอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก๊าซคาร์บอนมันจะทำขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน มันจะบวม ถังมันจะบวม พอบวมมากๆเข้า ถ้าเราไม่ได้คายตัวนี้ออก มันจะระเบิดได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนไม่ใช้ฝาแบบนี้นะคะ ย่าก็ ใช้นี่เลยค่ะ สำลีทำความสะอาดใบหน้า แต่อันนี้ยังใหม่อยู่นะคะ แล้วเอามาซ้อนซ้อนซ้อนกัน แล้วเอาทิชชู่เนี่ยพันให้พอยัดเข้าไปที่ปากขวดนี้ได้ แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นชั้นของ สำลีนะคะ ก๊าซคาร์บอนก็สามารถออกจากทางนี้ได้ แต่อากาศข้างนอกมันจะเข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเชื้อโรคมันจะไม่ลงไปนะ เราก็ทำการปิดฝาค่ะ ฝา ทีนี้ ทิ้งไว้อย่างเงี้ย 2 สัปดาห์ค่ะ แล้วเรามาดูกันว่า 2 สัปดาห์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ครับไวน์แอปเปิลที่หมักไว้นะครับ ตอนนี้ก็ครบ 14 วันนะครับ 2 สัปดาห์แล้ว แอปเปิลที่หมักไว้นะครับ มาเทใส่หม้อนะครับ มาอีกแล้วนะครับ มานะครับ ตัวแจมตลอดนะครับ ครับตอนนี้นะครับ
ปากี้มาไม่ทัน
ไม่ทันหรอกครับโมไปทำอะไรอยู่ครับ
มัวแต่กิน
เทไปแล้วนะครับ
เราเทใส่หม้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มอุณหภูมิประมาณ 70 องศานะคะ
ได้เลย
พอได้ประมาณ 70 องศาเพื่อเป็นการน็อกยีสต์ค่ะ เราจะฆ่ายีสต์ที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ
กินน้ำ
ครับ ตอนนี้เมื่อเราเทใส่หม้อแล้วครับ ยีสต์ยังไม่ตายนะครับ เราต้องไปทำการต้มอีกรอบหนึ่งนะครับ ในอุณหภูมิที่ 70 องศา เพื่อทำการน็อกยีสต์นะครับ ตั้งไฟแล้วนะครับ
ค่ะอยู่ที่อุณหภูมินะคะให้ได้ประมาณ70องศาร้อนแต่ไม่ถึงกับเดือดพล่านนะคะเพราะจะทำให้แอลกอฮอล์มันระเหยไปหมด เราจะอันนี้เราเรียกว่าการน็อกยีสต์หรือการทำให้ยีสต์ตาย
น็อกยีส ครับ
เวลาเราเก็บหมักใส่ขวด
ไฟแรงไหมครับ
ไฟก็ปานกลางแหละค่ะ เดี๋ยวเราหมักใส่ขวดแล้วยีสต์มันตายหมดแล้วมันก็จะไม่มีการทำงานอะไรแล้ว
ครับแล้วก็ทำการปิดฝาด้วยนะครับเพื่อการกลิ่น
ค่ะ กันแอลกอฮอล์ระเหยค่ะ
ครับตอนนี้นะครับ เริ่มเดือดแล้วครับ ต้องให้เดือดแรงไหมครับย่าครับ
พอแล้วค่ะเนี่ยเดือดแค่นี้ก็
เดือดแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ
ค่ะเกิน70องศาแล้วค่ะ
โอเคครับลงมาจากเตาแล้วนะครับเราก็ตักใส่ ภาชนะนะครับ
กรอกใส่
ลงกรอกใส่ขวดลงไปนะครับ ในขณะนี้นะครับ ต้องรีบกรอกลงไปเพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นแอลกอฮอล์จะระเหยออกไปหมดนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องกรอกใส่ขวดแล้วปิดฝาไว้ ขวดนี้เราก็เก็บมาครับจากร้าน ก่อนที่เราจะกรอกลงไปแล้วก็ลวกน้ำร้อนให้สะอาดนะครับ
ต้ มน้ำร้อนลวก
ต้มน้ำร้อนลงไปฆ่าเชื้อโรคก่อน
ทุกอย่างที่ใช้ค่ะลวกน้ำร้อนเลยค่ะ เพื่อสุขภาพตัวเองนะคะ
เรียบร้อยนะครับไวน์แอปเปิ้ล
ปู
พร้อมดื่ม
ร้อนเย็น
เดี๋ยวรอให้เย็นครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมด้วยกันนะครับ
ต้นทุนก็ไม่แพงเลยนะคะซื้อแอปเปิลมา100 บาทแล้วก็น้ำตาลทรายมิตรผลโลครึ่ง35 บาทเป็น135แล้วก็ยีสต์อีก5 บาท เป็น140 บาทไม่รวมค่าแก๊สกับค่าน้ำนะคะอันนี้คือต้นทุนร้อย เท่าไหร่นะ
140 ครับ
40 บาท ได้มาทั้งหมด7 ขวดครึ่ง
กินวันละขวดก็ไม่ได้นะครับ
ไม่หมดค่ะไม่หมดแรงค่ะแรง
<laughs>
คุ้มนะคะ
ขวดหนึ่งนี่กินไป3 วันนะครับ
ค่ะหันมาทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กินกันเองก็ดีนะคะแต่ขอบอกนะคะทำดื่มได้แต่ห้ามจำหน่ายนะคะทำดื่มกันเองภายในบ้านค่ะ
ประหยัดกว่าครับ ทำอื่นมันกินกันเองที่บ้านนะครับห้ามเอานำไปขายจำหน่ายนะครับ
ห้ามจำหน่าย ค่ะคุกค่ะ
ครับหลังจากที่กรอกใส่ขวดแล้วนะครับเราก็จะตั้งทิ้งไว้ประมาณ 3-4 คืนนะครับ แล้วเขาจะตกตะกอนนอนก้นนะครับแล้วก็จะใสแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองชิมครับ หอมครับหอมกลิ่นแอลกอฮอล์ครับเดี๋ยวลองชิมครับ
อร่อยไหม
เมาแน่ครับวันนี้ครับตะเกียวกินไหมครับ
ไม่
มาครับ
ไม่กิน
มาหน้า อันหนึ่งกึ๊บหนึ่งกึ๊บ ไม่เอานะครับเด็กๆห้ามกินนะครับ ครับเราก็ลากันด้วยแค่นี้นะครับสวัสดีครับ